Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. T'es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. Ah mes copines, ah mes copines. Mais tu veux la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. Ah mes copines.
แม่ แม่ปลาทำไปหมดแล้วอะเหรอ ว่าแล้ว
โอ้ยแค่หอยก็พอแล้ว
ว่ามันทำเป็นแดดเดียว เดี๋ยวตากแดดเดียวแล้วทอดกินกันแล้วกัน เผลอหลับไง ขึ้นมาแล้วเผลอหลับเลย มันเรียกมายังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เมา นั่งไม่ได้เลย อยู่ในเรือไม่เป็นไรพอขึ้นมาบ้านแม่งเมาชิบหายเลย ไม่ต้องกินเหล้า ใส่เยอะ มันหอมเนยอะ